ดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงมือถือรวนจะรีเซ็ต อะไรได้บ้างในเครื่องโทรศัพท์ Samsung A50 อันนี้ต้องคุยเรื่องรีเซ็ตก่อนเดี๋ยวไม่เข้าใจบางคนไม่เข้าใจรีเซ็ตคืออะไรรีเซ็ตก็คือการล้างการตั้งค่า ในโทรศัพท์ของเราอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราใช้งานมาเยอะๆแล้วมันเก็บขยะเครื่องมันติงตองอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันรวนน่ะกดไม่ได้อย่างใจตั้งวอลเปเปอร์เสร็จวอลเปเปอร์หายกลับไปเร็วอะไรอย่างเงี้ยหรือเครื่องมันรวนไอ้ทำไอ้ดีไว้มันไม่เห็นได้อะไรอย่างเงี้ยนะมันรวนมันติงตองหน่อยก็อ่ะมันจะมีอะไรให้เรารีเซ็ตบ้างหรือว่าเรากดนู่นกดนี่อย่างที่เคยทำได้แล้วมันทำไม่ได้อะไรก็ตามที่มันรวนเนี่ยนึกถึงการล้างขยะปิดเปิดเครื่องก่อนอันดับแรกนะถ้ามันไม่หาย นึกถึงรีเซ็ตเลยนะนึกถึงรีเซ็ตเลยก่อนที่จะนำพามันไปที่ศูนย์ จะได้ไม่เสียเวลาไงถ้ามันรีเซ็ตแล้วหายเราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปที่ศูนย์โอเคเพื่อเอาไปซ่อมไม่ใช่อะไรเรามาเราจะไปรีเซ็ตอะไรได้บ้างอันนี้เราไปดูว่ามันมีอะไรให้เราเล่นบ้างในเครื่องนี้มาเราก็เข้าไปในตั้งค่ามันไม่ได้มีทุกยี่ห้อนะจะบอกให้แล้วเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างโดยลูดหน้าจอนิ้วขึ้นไปข้างบนปึ๊ดเอาให้สุดเลยนะทีเดียวจบนะแล้วเราก็มาเลือกนี่การจัดการทั่วไปกดเข้าไป หลังจากนั้นเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างลูดไปข้างบนเหมือนเดิมจึ๊บแล้วเราก็มาเลื่อน ไม่ใช่เลื่อนมากดคำว่ารีเซ็ตกดเข้าไป เมื่อกดคำว่ารีเซ็ตเนี่ย เราจะเห็นว่าในเนี้ยมันมีการ ตั้งค่าแบบรีเซ็ตหลายอย่างให้เราเลือกนี่นี่รีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมด นี่ ก็นะคุณลองกดดูสิ <laughs> มันเอาไว้ทำอะไรเอาคุณก็ลองรีเซ็ตดูพวกตั้งค่าอะไรบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเพี้ยนเพี้ยนอะไรก็กดดูก่อนนะกดดูก่อนอีกอันที่น่ากดก็คือการรีเซ็ตการตั้งค่าการเข้าใช้งาน กดรวดพรวดเดียวจบล้างหมดเลยอะไรที่ตั้งไว้แล้วประเภทแบบสแกนนิ้วมือก็สแกนอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยเล่น2อันนี้ก่อนเลยพี่นะอีกอันที่น่าสนใจ อันนี้ลองไปกดดูนะผมยังไม่เคยกดนะมันมีให้เราเล่นเราก็เล่นนะรีเซ็ตเนี่ยนะก็เป็นการล้างการตั้งค่าที่มีในเครื่องแต่มันจะทำให้คุณเหนื่อยกันนะผมเดี๋ยวนะบอกก่อนนะต้องคิดก่อนจะกดนะพี่ กดปั๊บเนี่ยมันจะรีเซ็ตการตั้งค่าอะไรต่างๆในเครื่องคุณเช่นตั้งวอลเปเปอร์ไว้ก็เปลี่ยนไปเหมือนเดิมตั้งไอ้นู่นไอ้นี่ตั้งนาฬิกาปลุกแปลกๆอะไรวะมันไปหมดเลยนะบอกก่อนนะบางอย่างนี่มันล้างแล้วล้างเลยนะต้องไปนั่งตั้งใหม่อ่ะ <coughs> ตั้ง login ใหม่ตั้งอะไรใหม่อาจจะรำคาญหน่อยนะอีกอันหนึ่งนี่ รีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายประมาณเอาไว้ทำอะไร เอาไว้แบบบางทีเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไม่ค่อยได้อะเราอาจจะนั่งอยู่กับคนอื่นที่เขาใช้ค่ายเดียวกับเรามือถือเครื่องเดียวแบบเดียวกันนะคือไม่ใช่เครื่องเดียวกันแบบมือถือใช้ซิมมือถือค่ายเดียวกัน แล้วนั่งใกล้ๆกันเขาเล่นได้ดีๆแต่ทำไมเราเล่นไม่ค่อยได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย อาจจะไม่ได้มีปัญหาที่โครงข่ายมือถือแต่มันมีปัญหาที่มือถือคุณเนี่ยนะคุณก็มาตั้งค่าตรงนี้นี่กดเข้าไปเนี่ยนะมันก็จะมีให้เรา ตั้งค่าใหม่เกี่ยวกับเครือข่ายของมือถือนะคุณก็เลือกเอาซิม1ซิม2คุณก็ว่าไปเนี่ยก็ซิม1ซิม2กันอันนี้ซิม1นะอยากเปลี่ยนก็นี่เข็มตรงนี้นี่กดจึ๊กก็เปลี่ยนได้นี่เห็นไหมซิม1ซิม2อ่ะไปตั้งค่าเอาละกันถามทำไมไม่กดให้ดูโอ้โห ผมยังไม่อยากหาเรื่องใส่ตัว <laughs> ก็มันไม่มีปัญหาไปกดทำไมเล่าไม่ว่าจะตั้งค่าอื่นรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดก็เหมือนกันอ่ะ รีเซ็ตตั้งค่าทั้งหมดเนี่ยเขาจะพูดถึงอะไรบ้างไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง รีเซ็ตตั้งค่าความปลอดภัยตั้งค่าภาษาบัญชีผู้ใช้งานข้อมูลส่วนบุคคล ตั้งค่า การตั้งค่าสำหรับแอปที่ดาวน์โหลด ประมาณว่าล็อกอินไลน์ใหม่ล็อกอิน Facebook ใหม่เลยไหม <laughs> เนี่ยนะ ถ้าอยากจะรีเซ็ตก็จัดเลยนะพี่นะมาไหนดูซิอีกอันหนึ่งอะไรรีเซ็ตการตั้งค่าการเข้าใช้งาน อันนี้น่าจะเกี่ยวกับเครื่องไหม การตั้งค่าใช้งานของคุณถูกรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นเกี่ยวกับแป้นพิมพ์ขนาดตัวอักษร อะไรอ่ะเช่นแป้นพิมพ์และขนาดตัวอักษรจะไม่ถูกรีเซ็ตอ้าวแล้วจะรีไปทำไมเนี่ยการตั้งค่าการเข้าใช้งาน ในแอปที่เราโหลดจะไม่ถูกเปลี่ยนข้อมูลส่วนบุคคลก็จะไม่ได้รับผลกระทบ แล้วมันจะรีไปทำไม <laughs> จะสงสัย อาจจะล้างขยะอะไรให้คุณมากกว่าปกติไหม อันนี้แนะนำว่าน่าจะเล่นก่อนนะอันนี้อันที่3เนี่ยควรจะใช้งานก่อนเลยก่อนที่จะไปรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดโอเคไหมอันนี้เวลาเข้ามา ถ้าอ่านแบบนี้แสดงว่าเอาล้างแบบไม่ค่อยสะอาดล้างไม่ค่อยสะอาดก่อนก็คือล้างอันนี้ก่อนโอเคนะหลังจากนั้นยังไม่ประสบความสำเร็จรู้สึกว่ามันก็ยังกองแกงตองแตงติงตองอยู่ดีเราก็นี่เลยรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดปั๊บ มัน รีเซ็ตแล้วต้องล็อกอินใหม่แล้วจนเซ็งแล้ว <coughs> รู้สึกว่ามันก็ยังติงตองอยู่เหมือนเดิม นี่ครับ <coughs> รีเซ็ตตั้งค่าคืนค่าโรงงานเลยพี่นะกดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะให้คุณกดรหัสผ่านสละมังนี่กดเข้ามาปั๊บนี่หมดเลยไม่มีเหลือหรอล้างเกลี้ยงเลยสะอาดเด็ดเขาบอกอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหล้างจนหมดอะง่ายๆกดรีเซ็ตปั๊บ ตั้งรหัสผ่านอะไรไว้ก็อย่าลืมนะแล้วก็ถ้าล็อกอิน อะไรนะ ล็อกอิน User ของ Samsung ไว้ก็คุณก็ต้องจำรหัสผ่านไว้ด้วยนะพี่นะ กดปั๊บเขาจะถามรหัสผ่าน อันนี้เป็นการรีเซ็ตคืนค่าโรงงาน บางคนถามมีให้คืนค่าโรงงานคืออะไร คุณแกะโทรศัพท์ออกจากกล่องมันเป็นยังไงมันก็คืออย่างนั้นน่ะโอเคไหมคือหมดมาถามว่าจะต้อง login ไลน์ใหม่ไหมจะเหลือเหรอจะเหลือเหรอ จะ login เฟซบุ๊กใหม่ไหมสะอาดเลยพี่เหมือนโหลดมาใหม่ๆใส่เครื่องเลยกดเข้าไปปั๊บนี่ถามเลย username password เลยอ่ะนี่ไม่เหลือถ้าคืนค่าโรงงานนะพี่นะ ประมาณนั้น เอาไปทำถ้าทำแล้วเครื่องรวนเครื่องติงตองอะไรก็ตามแต่ถ้าสุดท้ายไม้ตายสุดท้ายคือรีเซ็ตคืนค่าโรงงานแล้วมันยังไม่หาย พามันไปโรงพยาบาลได้ไม่ใช่ <laughs> พามันไปศูนย์บริการ เข้าไปหาศูนย์บริการแล้วก็บอกเขาว่าเครื่องมีปัญหาอย่างเงี้ยเขาซ่อมได้เลย ผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไรแล้วล่ะงั้นนะมันสุดทางแล้วพี่นี่สุดติ่งเลยนะบอกก่อน เป็นไม้ตายสุดท้ายจบข่าวแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ